17 ผลงานอันลือลั่นของขงเบ้ง
1. กลเผาทุ่งพกบ่อง ทำลายทัพของแหหัวตุ้นที่มาโจมตีทัพเล่าปี่ 2. เบื้องหลังความสำเร็จของยุทธนาการศึกเซ็กเพชร ทำลายทัพกำลังพลเป็นล้านของโจโฉหมดสิ้น นำหุ่นฟางไปลวงระดมธโนมาจากฝ่ายโจโฉ ขึ้นแท่นเรียกลมอ่านองค์การบัญชาฟ้าดิน วางกลซุ่มดักตีทัพโจโฉยามแตกพ่าย
3. อุบายยึดเกงจิ๋วและหัวเมืองสำคัญทั้งหลาย โดยใช้อุบายยึดกำลังจากง่อก๊กเข้าตีลวง แล้วจึงส่งกำลังเข้ายึดโดยไม่ต้องลงทุน 4. แก้อุบายจิวยี่ จนเล่าปี่ได้ซุนหูหยินเป็นภรรยา 5. อุบายลวงจิวยี่มันสมองสำคัญของง่อก๊กจนกระอักเลือดตาย 6. อุบายให้เตียวสงมอบแผนที่เสฉวน
7. เคลื่อนทัพเข้ายึดแคว้นเสฉวนของเล่าเจี้ยง เพื่อสร้างสถานภาพสามก๊ก 8. เจริญสัมพันธไมตรีกับง่อก๊ก หลังจากพระเจ้าเล่าปี่สวรรคต ซึ่งก่อนหน้านี้เล่าปี่ได้เคลื่อนทัพหลวงบุกรุกง่อก๊ก เพื่อแก้แค้นให้กับกวนอู ซึ่งในครั้งนั้นทำให้พระเจ้าเล่าปี่สูญเสียแม่ทัพเตียวหุย และยังถูกลกซุนเผาทัพหลวงจนมอดไหม้หมดสิ้น 9. สยบเม่งเฮกทำให้ทางใต้สงบ โดยไม่ต้องกังวลกับการบุกทางเหนือ ฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
10. ออกอุบายปล่อยข่าวลือ ทำให้พระเจ้าโจยอย ปลดสุมาอี้ออกจากตำแหน่งทางการเมือง เพื่อไม่ให้ต่อกรกับจกก๊กได้ 11. บุกกีสารครั้งที่หนึ่งสามารถเคลื่อนทัพบุกยึดเทียนซุยและอันติ้งได้ด้วยอุบาย พร้อมทั้งได้โยธทหารอย่างเกียงอุยมาเป็นขุนศึกคู่ใจอีกด้วย 12. ครานั้นพระเจ้าโจยอยส่งทัพใหญ่ให้แม่ทัพโจจินเป็นแม่ทัพ และให้อองลองขุนนางเฒ่าข้าเก่าในสมัยพระเจ้าฮั่นเลนเต้เป็นที่ปรึกษานำทัพออกสู้รบเพื่อป้องกันการบุกของทัพจกก๊กซึ่งมีจูกัดเหลียงเป็นแม่ทัพใหญ่ ครานั้นอองลองออกยืนหน้าทัพของฝ่ายตน หวังจะพูดจาเกลี้ยกล่อมโน้มน้าวให้จูกัดเหลียงละอายใจ และได้สำนึกจะได้ถอยทัพกลับไปโดยไม่ต้องรบ แต่กลับถูกจูกัดเหลียงซึ่งนั่งอยู่บนรถเลื่อน พูดด่าประจานให้ได้อายฟ้าอายดิน จนอองลองตกม้าตายอยู่ตรงหน้าทัพ ทหารเสียขวัญแตกพ่ายไม่เป็นขบวน เป็นการแสดงออกถึงอัจฉริยภาพด้านวาทศิลป์ไม่แพ้โซจินและเตียวยี่ในอดีต 13. ในยามคับขันครั้งหนึ่ง หลังจากเสียเกเต๋ง จูกัดเหลียงต้องถอยทัพใหญ่กลับเซงโตหรือเฉิงตู แต่ต้องขนถ่ายเสบียงกลับจากเมืองเล็กๆ ที่เสเสีย
ภายในเมืองเสเสียมีแต่เสบียงกับทหารเพียงแค่ 2,500 คน ในขณะที่กองทัพสุมาอี้ กองทัพเรือนแสนยกมาประชิดกำแพงเมือง จูกัดเหลียงทำกลลวง เปิดประตูเมือง ลดธงทิวลง และขึ้นเล่นพิณจีนบนกำแพงเมือง ลวงทัพสุมาอี้ทำให้สุมาอี้ลังเลที่จะยกทัพบุกเข้าในเมือง เพราะกลัวจูกัดเหลียงซุ่มทัพโจมตี ครั้งนี้เป็นการแสดงอัจฉริยภาพของจูกัดเหลียง ในการแก้ปัญหายามคับขัน ถึงชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้จะมีความเสี่ยงมากก็ตาม 14. ในการบุกกิสานครั้งที่ 3 ใช้เนินไม้แปลกสร้างกองทัพผีทำกลลวงทัพสุมาอี้ จนแม้แต่ยอดขุนพลเตียวครับ ยังไม่กล้าบุก จนสามารถตีได้ค่าใหญ่ของสุมาอี้ เปิดทางเข้าสู่กิสานได้เต็มตัว
15. สร้างโคยนม้ากลขึ้นใช้ลำเลียงเสบียง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของการบุกกิสานในการบุกกิสานครั้งที่ 5 16. หลวงทัพสุมาอี้ให้ออกรบโดยซุ่มกำลังไว้ที่ช่องเขาระหว่างทาง ทำการเผาทัพสุมาอี้ในการบุกกิสานครั้งที่ 6 ในครั้งนี้สุมาอี้ สุมาสู และสุมาเจียว บุตรทั้งสองของสุมาอี้เกือบต้องมาสิ้นชีวิตที่ช่องเขานี้ แต่คงเป็นบุญญาพินิหารของตระกูลสุมา ที่จะต้องให้กำเนิดพระมหากษัตริย์ที่สามารถรวบรวมสามก๊กให้เป็นหนึ่งได้ ทำให้ฝนตกลงมาสามพ่อลูกตระกูลสุมาจึงหนีรอดไปได้
17. ก่อนจูกัดเหลียงสิ้นชีวิตในการบุกกิสานครั้งที่ 6 นี้เอง ได้วางกลลวงสุมาอี้เพื่อทำให้กองทัพเคลื่อนกลับเซงโตได้อย่างปลอดภัย โดยให้นำหุ่นไม้ของจูกัดเหลียงขึ้นนั่งบนรถประจำตัว โดยในจุดนี้บางฉบับกล่าวว่า จูกัดเหลียงให้นำเอาศพของตนเองขึ้นนั่งบนรถ แล้วให้เกียงอุยเป็นทัพหลัง เมื่อเห็นทัพสุมาอี้เคลื่อนไกลเข้ามาตามตี ก็ให้เข็นรถออกไปให้สุมาอี้เห็น ทำให้สุมาอี้ที่เคยโดนกลลวงจนเกือบโดนเผาตาย ไม่กล้ายกทัพตามตีต่อ เพราะคิดว่าจูกัดเหลียงยังมีชีวิตอยู่ และเกรงกลัวจะต้องกลของจูกัดเหลียง และยังให้เตียวหงีกับมาใต้ทำกลลวงกบฏอุยเอียน จนสามารถสังหารอุยเอียนได้ระหว่างทางกลับเซงโตนั่นเอง
ผลงานของขงเบ้งอาจขาดตกบกพร่องบางเหตุการณ์ไปบ้าง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากตกหล่นจุดใด โปรดแนะนำที่ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ